มาเด้อผิงไฟนะคะพี่น้อง นี่ผิงไฟค่ะนี่ นี่ค่ะนี่โอ้ยร้อนมากตอนนี้ เดี๋ยวปิดก่อน ตอนนี้ร้อนมากนะคะโอ้ยข้างนอกลบสิบลบสิบเอ็ดค่ะตอนนี้ ลบสิบลบสิบเอ็ด ตอนนี้ควันก็เริ่มออกเนาะ มันหนาวมากก็เลยต้อง ปิดเตาผิงแบบนี้เนาะ ตอนนี้ควันก็เริ่มออกข้างนอกก็เลยต้องปิดก่อนเนาะ ควันแรงมาก นี่ค่ะว่าอากาศข้างนอกมันลบเยอะมากพี่น้อง เลยต้อง ก่อฟืน ติดฟืนนะคะในบ้าน แบบนี้เนาะนี่ก็ ถามว่ามีฝุ่นไหมมีค่ะฝุ่นมีนะคะ ก็ ค่อยปัดค่อยกวาดกันไปเนาะ ตามนี้เนาะ ฝุ่น ควันมันก็จะออกตาม ควันก็จะออกตามปล่องตรงนี้นะคะ ปล่องที่เห็นดำๆเนี่ยสองปล่อง แล้วก็ตรงนี้นะคะเนี่ย ที่เห็นมีฝุ่นหน่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็เป็นแก้วอย่างดีนะ ก็ เดี๋ยวพอเขา ไหม้ได้ที่ก็จะออกมาความร้อนก็จะออกมาตามปล่องนั้น เดี๋ยวเราก็จะปิดแอร์ ปิดแอร์ร้อนตัวนี้นะคะนี่ก็ไม่ค่อยร้อนมากเอาไม่อยู่ค่ะ เราก็เลยจำเป็นจะต้อง ก่อฟืนแบบนี้เนาะ ถามว่าอันตรายไหมในนี้ไม่อันตรายค่ะเพราะว่าเขาทำ เขาทำดีมาก อย่างที่เห็นนี่นะคะแล้วปล่องก็สูงออกควันขึ้นข้างบนค่ะออกที่ หลังคานะคะแล้วก็ทุกปีก็จะมีเขามาตรวจเช็ค ตรวจเช็คปล่องนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้แหละ เพราะมันลบเยอะมากข้างนอกไม่อยากออกข้างนอกเลยค่ะวันนี้วันหยุดก็ ก็เลยอยู่แต่ในบ้านเนาะ ไม่อยากออกไม่อยากเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือใส่เสื้อผ้าที่มันหนาวๆมันก็ไม่จำเป็นจะต้องออกเนาะพี่น้อง เราก็ วันหยุดเนาะ วันหยุดก็อยู่บ้าน แบบนี้ ลบสิบเอ็ดค่ะ แดดดีดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะร้อนนะคะแดดดีแต่ว่า บรรยากาศก็จะลบแล้วก็จะเย็นมาก นี่ค่ะ นี่ก็ ฟืนนะคะ ฟืนนี้ก็เป็นฟืนของต้นสนนะคะ ซึ่งแห้งแล้วเขาจะไหม้ดีมากเนาะ ก็มีต้นสนแล้วก็มีต้นหมี แบบนี้นะคะพี่น้อง เราก็นั่งตรงนี้ก็จะได้ความอบอุ่นอย่างอย่างมาก เดี๋ยวก็ต้องรออีกสักชั่วโมงหนึ่งเนาะถึงจะร้อนภายในบ้าน ควันจะออกมาตอนนี้ก็เพิ่งจุดก็ยังไม่ร้อนดีดูจากควันก็ยังดำอยู่นะคะ ที่เห็น กระจก ถ้าเป็นควันไอ ถ้าเราเผายังไม่ดีถ้าเราปิดแบบเนี้ยควันก็จะดำ กระจกก็จะดำเนาะ นี่นะคะเราเพิ่งจะเผาไง เดี๋ยวเราใส่เพิ่มไปอีกเนาะ เขายังไม่ไอ้นี่ดีค่ะ ควันก็จะออกดำ แบบนี้เนาะ ควันก็จะดำเนาะ จะย่างฮอทดอกก็ได้ ย่างข้าวจี่ก็ได้ แต่เราไม่เคยทำเนาะ นี่ขนาดเราอยู่อย่างอย่างที่ที่มือถืออยู่อย่างนี้ยังร้อนเนาะร้อนมาก ก็ถอยมา ขนาดนี้ยังร้อนเลยเนาะ ค่ะคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากมายก็อากาศข้างนอกลบสิบเอ็ดค่ะ ก็เลยต้องมานั่งผิงไฟอยู่หน้าเตาแบบนี้นะคะเพื่อทำความ อบอุ่นให้ร่างกายเนาะ ลำพังตัวนี้ก็เอาไม่อยู่นะคะ ลำพังแอร์ร้อนตัวนี้เอาไม่อยู่ค่ะก็เลยต้องใช้ตัวนี้ช่วยเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ